ดวงรายวัน ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมคนวันจันทร์นะครับ วันนี้คนวันจันทร์นั้นเป็นคนขยันสู้งาน มีปัญหาอุปสรรคเข้ามาให้หลายสิ่งอย่างนะครับผม แต่ด้วยความเป็นนักสู้ สู้ปัญหาต่างๆ เลยจะทำให้ปัญหาต่างๆนั้นคลี่คลายไปได้ด้วยดี วันนี้การงานนั้นมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเพศหญิงนะครับ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิง รวมถึงการงานที่เกี่ยวข้องกับบ้านช่องที่ดินต่างๆ วันนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนด้วยนะครับ ควรระวังความใจร้อนใจเร็วความวู่วามจะทำให้เกิดปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้นได้ครับ ส่วนในด้านการเงินวันนี้นะครับ การเงินวันนี้หมุนเวียนคล่องหมุนเวียนดี แม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามามากก็ตามครับ ส่วนในด้านความรักความสัมพันธ์นะครับ ความรักความสัมพันธ์เป็นการเอาอกเอาใจรู้ใจกันครับ ความสัมพันธ์ที่ดี ภาพรวมคะแนนในวันนี้นั้นอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนสีมงคลเสริมดวงประจำวันนี้นะครับ สีเด่นดีนั่นคือสีโทนแดง ขาว ครีม เหลือง เขียว ส้ม แสด น้ำเงิน น้ำตาลเข้ม ทองเทา และสีผสมนะครับ เป็นสีเสริมมงคล เสริมโชค เสริมลาภ เสริมความสำเร็จในวันนี้ เลือกโดยหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงที่ดีนะครับ การดูแลพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่บุปการี ความกตัญญูเป็นสัญลักษณ์ของคนดีครับ เลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนี้ เลขเด่นนั้นคือเลข หนึ่ง ห้า แล้วก็หกนะครับ เลือกโดยหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ